หวังให้ชีวิตไม่สะดุดหวังจะไปให้สุดก็ต้องมีกลยุทธ์ชีวิต สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับโยโกกลยุทธ์ชีวิตกับผมก้านนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่ในซีรีส์ของมือใหม่ลงทุนในหุ้นนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นตอนที่สามนะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับตอนที่สองผมได้พูดถึงความเชื่อมโยงนะครับ ความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ แล้วก็การไหลนะของงบการเงินเนี่ยนะครับในบริษัทเนี่ยทั้งสามงบการเงินนะครับ ประกอบด้วยงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับงบกำไรขาดทุนนะครับ แล้วก็งบกระแสเงินสดนะครับ ซึ่งงบกระแสเงินสดก็จะมีทั้งหมดสามกิจกรรมนะครับสามกิจกรรมหลักๆงบแสดงสถานะทางการเงินเนี่ยนะครับ บางที่เนี่ยบางครั้งก็จะได้ยินอาจจะเรียกว่างบดุลนะครับ หรือว่า balance sheet นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่แสดงให้เราเห็นถึงโครงสร้างทุนนะครับ ว่าบริษัทเนี่ยนะครับกิจการเนี่ยนะครับ มีสินทรัพย์อยู่ทั้งหมดเนี่ยสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ของบริษัททั้งหมดเนี่ยมีส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นหนี้สินอยู่เท่าไหร่นะก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับของโครงสร้างทุนนะครับ อันส่วนงบกำไรขาดทุนเนี่ยนะครับก็จะเป็นงบที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำกำไรของบริษัทนะในรอบระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะสร้างยอดขายเนี่ยได้เท่าไหร่ ลบต้นทุนลดค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหลือเป็นกำไรสุทธิ หรืออาจจะไม่เหลืออาจจะขาดทุนเนี่ยนะครับอยู่เท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อบริษัทเกิดกำไรสุทธินะครับเงินกำไรสุทธิตรงนั้นเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยก็จะเรียกว่า earning นะ earning บริษัทอาจจะเอาไปปันผลนะครับปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เหลือเป็นกำไรสะสมเข้าบริษัทนะเข้าบริษัทในที่นี้ก็คือเข้าส่วนของผู้ถือหุ้นนี่แหละนะครับ ก็เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับนั้นวันนี้เนี่ยตรงนี้เรามาดูกันนะครับ วันนี้เรามาดูกัน ซึ่งจะโฟกัสในตรงนี้นะครับว่าส่วนที่เป็นราคาหุ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนที่ผูกพันแล้วก็สัมพันธ์อยู่กับส่วนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตรงนี้นะครับ คือส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเริ่มต้นจากผู้ถือหุ้นนั่นแหละ ผู้ถือหุ้นที่เป็นนักลงทุนเนี่ยนะครับ ผู้ถือหุ้นก็คือผู้ที่มีสิทธิเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ให้เงินทุนเข้ามานะ ให้เงินทุนเข้ามา ให้เงินทุนค่าหุ้นเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็บริษัทก็เอาไปทำกำไรนะครับทำกำไรนะ สร้างธุรกิจผลิตสินค้า ผลิตสินค้าบริการขึ้นมา แล้วก็เอาไป ขายให้กับลูกค้านะฮะแล้วก็ได้เป็นรายได้กลับมา แล้วก็คำนวณแล้วเนี่ยนะครับรายได้นะครับลบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยครับเป็นกำไรนะครับ หลังจากที่เป็นกำไรแล้วนะครับ ก็มีการจัดสรรปันส่วนเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะแบ่งเป็นเงินปันผลนะครับ ให้กับผู้ถือหุ้นนะครับอันส่วนหนึ่งจะแบ่งเป็นกำไรสะสมนะครับ แบ่งเป็นกำไรสะสมเข้าในในบริษัทนะครับ ซึ่งการเข้าในบริษัทเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันนะไปดูของจริงกันนะครับ เอาเว็บของเซ็ตเนี่ยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยวันนี้เราดูของ บี ที เอส ก็แล้วกันนะครับ บี ที เอส อ่ามาแล้วนะครับ งบการเงินผลประกอบการเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับลองดูที่นะงบการเงินปีห้าเก้านะครับ ปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ อ่าก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยล่าสุดนี้ก็คืออ่าไตรมาสที่สามนะครับปีหกสิบสามนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับนะครับส่วนผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าบริษัทเนี่ยนะครับอาจจะมีกำไรนะครับเป็นกำไรสะสมเพิ่มขึ้นนะครับประกอบธุรกิจในรอบระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็มีกิจการมีกำไรนะครับมีกำไรก็เกิดเป็นกำไรสะสมเข้าไปนะครับกำไรสะสมเข้าไปในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือทางที่หนึ่งนะครับอีกทางที่สองนะครับที่ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับได้แก่นะการเพิ่มทุนนะการเพิ่มทุนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเส้นทางหลักๆนะก็จะมีหนึ่งก็คือได้มาจากเงินทุนของผู้ถือหุ้นนะครับเงินทุนของผู้ถือหุ้นแล้วก็การเพิ่มของกำไรสะสมทีนี้ราคาหุ้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับราคาหุ้นเนี่ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับอันเริ่มต้นเนี่ยนะครับบริษัทประกอบธุรกิจนะครับก็จะมีทุนจดทะเบียนนะครับทุนจดทะเบียนเนี่ยเป็นทุนที่บริษัทเนี่ยนะครับจดทะเบียนไว้กับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ประมาณว่าเป็นทุนที่บริษัทเนี่ยจดทะเบียนไว้กับกระทรวงพาณิชย์บอกว่าบริษัทเนี่ยนะครับจะไปสร้างทุนเนี่ยสร้างทุนก็คือการออกหุ้นจำหน่ายเนี่ยในประมาณนี้นะครับในปริมาณนี้นะครับ ส่วนของจริงเนี่ยนะครับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นบริษัทมหาชนเนี่ยอาจจะมีหุ้นที่จำหน่ายไม่ถึงทุนจดทะเบียนก็มีนะครับไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าอย่างน้อยจะต้องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นทุนจดทะเบียนก็เหมือนทุนที่ จดเผื่อเอาไว้ก่อนนะครับจดเผื่อเอาไว้แล้วก็ไปขายหุ้นให้ได้เงินครบตามทุนจดทะเบียนนะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ครบทุนจดทะเบียนนะครับอาจจะค่อยๆนะครับเริ่มที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มทุนขึ้นไปเรื่อยๆตาม ความจำเป็นของการได้ใช้เงินทุนนะครับเพราะนั้นเนี่ย ทุนจดทะเบียนก็จะเป็นทุนที่จดทะเบียนเอาไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เป็นหุ้นขึ้นมานะครับเป็นหุ้นขึ้นมาแล้วก็เอาหุ้นเนี่ยไปจำหน่าย นะครับโดยหุ้นเนี่ยนะครับสมมุติกรณีนี้นะครับกรณีนี้สมมุติว่าทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านนะครับแล้วก็จำนวนหุ้นเนี่ยก็หนึ่งล้านหุ้นนะครับแล้วก็ให้ราคาพาที่หนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทราคาพาหมายถึงอะไรราคาพาก็เหมือนกับ ราคาตามกฎหมายนะครับราคาตามกฎหมายเช่นกรณีนี้เนี่ยบอกว่าทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านนะครับราคาพาก็หนึ่งบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนหุ้นนะครับก็เท่ากับทุนจดทะเบียนนะครับหารด้วยราคาพาเพราะฉะนั้นจำนวนหุ้นเนี่ยมันก็จะเท่ากับหนึ่งล้านหุ้นนะครับ แล้วก็จำนวนหนึ่งล้านหุ้นตรงนี้นะครับก็ไป จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็นำหุ้นนี้ออกจำหน่าย แต่ทีนี้ราคาที่จำหน่ายเนี่ยนะครับ เวลาที่เอาหุ้นเข้าตลาดเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเป็นหุ้นใหม่เนี่ยนะครับเราอาจจะได้ยินคำว่าหุ้น ไอ พี โอ นะครับก็คือ Initial Public Offering เนี่ยนะครับก็คือการนำหุ้นเนี่ยเข้าตลาดเป็นครั้งแรกนะครับการนำหุ้นเข้าตลาดเป็นครั้งแรก ก็เดี๋ยวไปดูในเซตกันนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้เนี่ยนะครับการนำหุ้นเข้าตลาดเป็นครั้งแรกแล้วก็อาจจะมาที่เอามาที่ข้อมูลหลักทรัพย์นี่นะครับแล้วก็ลงมาที่ตราสารทุนแล้วก็ มาที่หุ้น ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยครับก็จะประกอบด้วยหุ้น ไอ พี โอ อันนี้เป็นหุ้นที่เข้ามาใหม่นะหุ้นที่เข้ามาตลาดหลักทรัพย์ใหม่เป็นครั้งแรก นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะประกอบด้วยบริษัท เอส เอ วี นะฮะสามารถ Aviation Solution นะครับบริษัท เอส ซี เอ็ม นะครับ Success Being นะครับ บริษัทศรีนานาพร Marketing อะไรแบบนี้นะครับสามารถที่เข้ามาดูได้นี่ก็คือหุ้น ไอ พี โอ คือหุ้นที่เอาเข้ามาสู่ตลาดเป็นครั้งแรกนะครับครับถ้าเกิดว่า ผู้ก่อตั้งกิจการเนี่ยนะครับผู้ก่อตั้งกิจการเขาเห็นว่านะครับหุ้นเขาเนี่ยจะมีนักลงทุนสนใจเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะขายในราคาที่สูงกว่าราคาพาร์นะครับก็คือเรียกว่าไอ้ส่วนที่สูงกว่าตรงนี้เราเรียกว่าค่าพรีเมียมหรือว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะครับส่วนเกินมูลค่าหุ้นกรณีนี้ก็อย่างเช่นถ้าพาหนึ่งบาทนะครับสมมุตินะครับสมมุติหาเขากำหนดขายในราคาสามบาทนะครับก็เท่ากับว่าค่าพรีเมียมเนี่ยมันคือสองบาทนะครับสองบาท ฉะนั้นเงินที่ได้ตรงนี้ก็จะเป็นเงินของตรงนี้ก็เรียกว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะครับก็จะไปอยู่ในงบการเงินนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูของ บี ที เอส นี่ก็ได้นะครับ บี ที เอส นี่แหละนะครับอ่าเราเลื่อนลงมานะครับ อ่าเลื่อนลงมานะครับอยู่ในงบแสดงฐานะทางการเงินนะงบดุล ก็เลื่อนลงมานะครับอยู่ในส่วนของส่วนเกินหรือว่าต่ำกว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเส้นนี้นะครับ อันบริษัทเนี่ยนะครับมีส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะครับอันนี้หมายถึงส่วนเกินตรงนี้หรือว่าพรีเมียมเนี่ยก็คือเงินที่ เงินค่าหุ้นที่สูงกว่าราคาพาร์นั่นเองนะครับเพราะนั้นเมื่อกี้บอกว่าพาหนึ่งบาทนะครับพาหนึ่งบาท พาหนึ่งบาทพรีเมียมอันนี้ยกตัวอย่างนะครับพาหนึ่งบาทเนี่ย นะครับพาหนึ่งบาทพรีเมียมเป็นสองบาทนั้นเพราะนั้นขายหุ้นตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็ทำให้ ส่วนที่เกินมูลค่าหุ้นก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับส่วนที่เกินมูลค่าหุ้นก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ถือหุ้นนั่นแหละนะครับก็เป็นส่วนผู้ถือหุ้นนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนนะครับเห็นว่ามีค่าพรีเมียมที่บริษัทน่าสนใจในในอนาคตน่าจะเติบโตแล้วก็สามารถที่จะทำให้กิจการเติบโตแล้วก็ราคาหุ้นอาจจะเพิ่มขึ้นนะเขาสนใจแล้วเขาก็ยอมจ่าย นะครับอันนี้เป็นหุ้นที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้ทุนจดทะเบียนราคาพาร์จำนวนหุ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เลื่อนขึ้นมายังอยู่ที่ บี ที เอส นะครับยังอยู่ที่ บี ที เอส อ่าตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะเราก็จะเห็นว่าอ่าอยู่ในตลาดเนี่ยอยู่ในเซ็ตนะฮะ หุ้น บี ที เอส เนี่ยอยู่ในเซ็ตตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาดใหม่นะครับอันนี้อยู่ในตลาดเซ็ต กลุ่มอุตสาหกรรมบริการนะครับอยู่ในหมวดธุรกิจขนส่งแล้วก็โลจิสติกนะครับอันนี้ บี ที เอส เนี่ยเราก็น่าจะรู้ดีนะเป็นหุ้นเกี่ยวกับพวกรถไฟฟ้านะครับก็เป็นเรื่องของขนส่งอ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับทุนจดทะเบียนตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าเป็นทุนจดทะเบียนที่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับอันนี้บาทนะหกล้านหกหมื่นสองพัน หกร้อยสิบแปดเอาแค่ตรงนี้นะครับเป็นจำนวนนี้เป็นล้าน นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าทุนจดทะเบียนนะฮะอันนี้จดไว้ หกหมื่นสองพันหกร้อยสิบแปด ล้านกว่าๆเนี่ยนะครับแต่ทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะฮะเนี่ยอันนี้ไม่ถึงนะครับ อันนี้ที่ผมเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าหุ้นที่จดทะเบียนเนี่ยนะครับหุ้นที่จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์จำนวนเท่านี้หุ้นนะครับถ้าเราเอา จำนวนหุ้นตรงนี้นะครับ ไปคูณกับราคาพาร์นะครับ ก็จะได้เป็นทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะครับ ในกรณีหมายถึงว่าหุ้นที่จำหน่ายเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ครบตามทุนจดทะเบียนนะครับก็คือน้อยกว่าทุนจดทะเบียนแต่ว่าก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ผิดเงื่อนไขอะไรนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่จำหน่ายเนี่ยเวลาที่เอาไปทำธุรกิจเนี่ยนะครับหุ้นที่มีสิทธิ์ที่จะรับผลประโยชน์หรือว่ารับผิดชอบอะไรต่างๆในบริษัทนะก็คือ ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วนะฮะก็คือจำจำนวนหุ้นนี้ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นทุนจดทะเบียนตรงนี้ไม่มีผลนะครับไม่มีผล นะครับเป็นแค่ ส่วนเผื่อไว้ที่บริษัทเนี่ยนะครับบอกกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไว้ว่าเออเราเนี่ยนะครับจะจัดสรรหุ้นระดมทุนไปถึงจำนวนนี้นั่นเองนะครับนะครับส่วนราคาพาเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วนะครับเป็นราคาตามกฎหมาย ตามกฎหมายนะ นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่ มีสิทธิ์นะถ้าเกิดว่าบริษัทเนี่ยเรียกประชุมนะครับเรียกประชุมผู้ถือหุ้นหรือว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลเรียกประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อให้ตัดสินมติอะไรต่างๆของ ของที่ประชุมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนหุ้นที่มีผลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจำนวนหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับนี่หักด้วยหุ้นซื้อคืนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทซื้อหุ้นคืนก็จะถูกหักแต่กรณีนี้ไม่มีนะฮะยังไม่มีหุ้นที่บริษัทซื้อคืน นะครับยังเท่าเดิมนะครับจำนวนหุ้นเนี่ยยังเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือหุ้นทั้งหมดที่บริษัทมีอยู่ นะครับก็กลับมาที่ตรงนี้นะครับ นะครับหุ้นทั้งหมดที่มีนะครับ หุ้นทั้งหมดที่มีนะครับก็จะเป็นส่วนของหุ้นทั้งหมดตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย book value นะครับอีกคำหนึ่งก็คือ book value book value แล้วก็ book value per share นะครับเพราะฉะนั้น book value เนี่ยก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะได้ยินคำว่า พี บี วี นะครับ book value ratio ราคาต่อ book value นะครับ book value ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนี่เองนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับส่วน book value per share ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นต่อหุ้นนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็คือเอาส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ มูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้นไปหารด้วยจำนวนหุ้นนะครับ ไปหารด้วยจำนวนหุ้น ก็จำนวนหุ้นตรงนี้นะครับ จำนวนหุ้นที่ มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น book value per share นะครับ book value per share เพราะฉะนั้นนะ book value per share เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นก็เป็นส่วนที่เป็นของเจ้าของนั่นแหละนะครับ เวลาที่เราไปซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเป็นนักลงทุนไปซื้อหุ้นในตลาดหุ้นเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยนะครับเป็นสิทธิของเราโดยตรงนะครับ ถ้าสมมุติว่า บริษัทนี้นะครับกระทำธุรกิจไปประกอบธุรกิจไปแล้วปรากฏว่าปรากฏพบเจอภาวะขาดทุนแล้วก็ต้องล้มละลายเนี่ยนะครับนั้นบริษัทต่างๆเนี่ยก็ฟ้องร้องอะไรต่างๆ เจ้าหนี้อะไรต่างๆ ก็ฟ้องร้องที่จะเอาหนี้สินคืนนะครับ เอาหนี้สินคืนเพราะนั้น นั้นส่วนที่เป็นหนี้สินเนี่ยนะครับ ก็เราก็ใช้คืนเจ้าหนี้ไปนะถ้าไม่พอนะส่วนที่เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยเราก็ต้องใช้คืนเขาไป แล้วก็ถ้าบริษัทมีส่วนผู้ถือหุ้นที่มากเนี่ยนะครับมีที่มากกว่าหนี้สิน แล้วเงินที่เหลือจากการชำระหนี้อะไรต่างๆเนี่ยครับส่วนเนี้ยก็จะแบ่งคืนนะกระจายคืนให้กับผู้ถือหุ้นทั้งหมดนั่นเอง เพราะนั้นการที่เราเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ยก็การที่เรามีกรรมสิทธิ์ในส่วนส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ ทีนี้ book value per share เนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเข้าไปดูในหน้าของเว็บของเซ็ตนี้ด้วยนะฮะเรายังอยู่ที่ บี ที เอส นะครับ เดี๋ยวเราไปที่งบการเงินและผลประกอบการนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมานะเลื่อนลงมาแล้วเนี่ยนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะบอกหมดเลยนะครับ พี อี นะครับ พี บี วี นะมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยก็คือ book value per share นะครับ ซึ่งตอนนี้ปีวันที่ สามสิบ เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ book value per share เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามสาม บาทนะครับ อันนี้เป็นของ บี ที เอส นะครับ ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นต่อหุ้นเนี่ย สี่จุดสามสาม นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามสาม ถ้าเราเอาราคาหุ้นเนี่ยนะครับ หารด้วย book value per share เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น พี บี วี นะก็จะได้ค่านี้ก็คือราคาต่อด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นต่อหุ้นนั่นเองนะเป็นจำนวน สองจุดสี่สี่ เท่านะครับ ทีนี้ พี อี ratio คืออะไรนะครับ พี อี ratio คืออะไร พี อี ratio นะก็คือราคา นะครับ ราคาตลาดของหุ้นนะครับ ต่อด้วย earning per share นะครับ earning per share คืออะไรก่อนแล้วกันนะครับ earning per share ก็คือเงินกำไร สุทธินะครับ เงินกำไรสุทธิ ต่อหุ้นนะครับ ก็เอาเงินกำไรตรงนี้ที่บริษัททำได้เนี่ยนะครับ เงินกำไรตรงนี้ที่บริษัททำได้นะครับ ยังไม่แบ่งนะยังไม่แบ่งเป็นกำไรสะสมหรือเงินปันผลนะครับ เอาเงินกำไรสุทธิตรงนี้นะครับ หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดที่มีอยู่เมื่อกี้นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็น earning per share นะครับ earning per share แต่ทีนี้ราคาต่อด้วย earning per share เนี่ยนะครับ ก็คือราคาของหุ้นนะราคาของหุ้นณวันณวันที่แสดงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ เราก็มาดูราคานะครับ ราคาวันนี้ก็อ่านะครับ เนี่ยนะครับ บี ที เอส ราคานะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ราคา สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับ เรามาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับข้อมูลหลักบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับสถิติเมื่อวันที่สามสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันตรงนี้นะครับ พี อี พี บี วี นะครับ พี อี พี บี วี นะส่วนกรณีนี้เนี่ย พี บี วี สองจุดหกหก พี อี ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ พี บี วี อยู่ตรงนี้นะครับ สองจุดหกหก พี อี ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น พี อี เนี่ยนะครับก็คือราคาหุ้นนะครับราคาตลาดณปัจจุบันนะครับหารด้วย อี พี เอส ก็คือ earning per share นะครับ earning per share เพราะฉะนั้นตรงนี้แสดงให้เห็นว่านะหุ้นนี้มีนักลงทุนเนี่ยสนใจแล้วก็ให้มูลค่านะครับตัดสินใจเข้ามาซื้อมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนราคาเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเท่านะจำนวนเท่าอย่างเมื่อกี้เนี่ย ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ด เท่า หมายความว่ามีผู้ให้มูลค่านะฮะมีนักลงทุนสนใจซื้อหุ้นเนี่ยนะครับเป็นจำนวน ยี่สิบแปด เท่าของกำไรต่อต่อหุ้นนะครับของกำไรต่อหุ้นถ้าคิดง่ายๆว่าธุรกิจนี้ประกอบธุรกิจไปแล้วก็มีอัตราการได้ earning per share เท่านี้นะครับก็เท่ากับว่าถ้าถือหุ้นนี้ไปตลอดนะยี่สิบแปด ปีนะครับยี่สิบแปด ปีก็จะได้เงินทุนที่ซื้อมาทั้งหมด คืนไปจนครบนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความเอามั่นใจความเชื่อใจของนักลงทุนนะในกิจการนี้แล้วก็ สามารถที่จะยอมนะสามารถที่จะยอมลงทุนนะซื้อขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มมีผู้สนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะราคาก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสุดท้ายแล้วราคาหารด้วย กำไร สุทธิต่อหุ้นเนี่ยนะครับก็จะสูงขึ้นไปอันนี้ถ้ามีนักลงทุนสนใจมาก นะครับนะครับอัตราส่วนตรงนี้ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้ยิ่งสูงนะยิ่งสูงมากๆเนี่ยก็เท่ากับว่าหุ้นเนี่ยมันแพงมากนั่นเองนะครับถ้าตัวเลขนี้มันต่ำนะครับก็เท่ากับว่าราคานี่มันถูกนั่นเองนะครับเพราะนั้นการที่จะตัดสินใจซื้อหุ้นอะไรต่างๆก็ต้องดูนะดูตรงนี้ว่ามันแพงไหมแล้วมันแพงเกินไปไหมนะครับบางทีหุ้นดี หุ้นดีแต่ว่าถ้าแพงเกินไปก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้นะครับถ้าเวลาที่มันตกลงมานะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือ พี บี วี ratio นะครับก็คือราคานะราคาหุ้นเมื่อกี้เนี่ย สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท หารด้วย book value per share นะครับ book value เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว book value ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ per share ก็คือเอาส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้หารด้วยจำนวนหุ้นที่มีนะครับก็จะเป็น per share นะก็จะเป็นอัตราส่วนระหว่างราคาหุ้น ราคาปัจจุบันของหุ้นนะครับ หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ที่กำไรเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการใช้ พี อี เนี่ยกำไรมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะกำไรมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับในการทำธุรกิจนะครับ อี พี เอส เนี่ยนะครับกำไรมันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเมื่อกำไรเปลี่ยนแปลง ถ้าสมมติว่ากำไรลดลงนะครับกำไรต่อหุ้นลดลง มันก็จะทำให้ตัวสัดส่วนตรงนี้นะ มันพุ่งสูงขึ้นได้นะ เพราะนั้นก็ทำให้ความเสถียรของการใช้ พี อี เนี่ย บางทีการดูแต่ พี อี โดยอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ตัวเลขมันมันไม่น่าเชื่อถือนะแต่อาจจะทำให้เราผิดพลาดได้นะครับ ทีนี้การดู พี บี วี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เสถียรมากกว่า เพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะครับ ไม่ว่าบริษัทเนี่ยอาจจะกำไรเพิ่มขึ้นลดลงนะแต่ส่วนของของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงน้อยนะครับ อาจจะขาดทุนนิดเดียว ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็อาจจะลดลงนิดเดียวนะครับ นั้นเมื่อหารออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วเนี่ยมันจะตัวเลขนี้มันจะไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ มันเป็นการบ่งบอกให้เรารู้ว่าอ๋อมีการให้ราคาของหุ้นเนี่ยนะครับ สูงกว่า book value ไปเท่าไหร่นะหรือว่าถ้าเกิดหารลงมาแล้วต่ำกว่าหนึ่ง ต่ำกว่าหนึ่งก็คือมีการซื้อที่ต่ำกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้อีกนะครับหมายความว่าถ้ากิจการเนี่ยนะครับเลิกกิจการเนี่ย ส่วนของของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ ถ้าจัดสรรคืนให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ยังได้ทุนมาครบนั่นเอง ได้ทุนมานั่นเองนะครับ มันบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อต่ำกว่า book value นะครับบางกว่า book value เนี่ยก็จะทำให้ บางทีแล้วเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าคืนกิจการเนี่ยก็อาจจะได้เงินคืนตรงนั้นมากกว่าราคาหุ้นที่ซื้อเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข พี บี วี เนี่ยนะครับราคาต่อ book value per share เนี่ยนะครับมันจะสะท้อนนะสะท้อนความเสถียรได้มากกว่านั่นเองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าในแง่ของการที่เราลงทุนเนี่ยเราจะโฟกัสที่กำไรแล้วก็การเจริญเติบโตนะฮะในอนาคต นั้นเพราะนั้นการดู พี บี วี เนี่ยมันเป็นแค่ประกอบในเรื่องของการที่เราจะเอาไว้ดูราคานะครับไปทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย ราคาต่อ book value นะครับราคาต่อกำไรต่อหุ้นนะครับ พี อี ratio ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด P ต่อ book value เนี่ยมีคนให้ราคาหุ้น มีคนสนใจในหุ้นตัวนี้ให้พรีเมียมนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็หารด้วย book value ปรากฏว่าเป็นจำนวน สองจุดหกหก เท่านะครับ สองจุดหกหก เท่า แต่ราคาถ้าไปเทียบกับกำไรเนี่ยนะครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด เท่านะครับ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์นะครับ ก่อนที่เป็นราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิ่งพวกนี้ซ่อนอยู่นะครับ ก็คือทุนจดทะเบียนนะครับ ราคาพาร์ นะครับจะจำนวนหุ้นนะครับ book value book value per share นะ พี อี ratio แล้วก็ พี บี วี ratio นะครับ ตรงนี้ก็คิดว่า เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆนี่ก็น่าจะเข้าใจได้นะครับ ถ้ายังอาจจะเข้าใจยากนะก็อาจจะฟังหลายๆรอบนะครับ แรกๆผมก็มึนเหมือนกันนะครับ แรกๆผมก็มึนเหมือนกัน ทีนี้จากประสบการณ์ของผมเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับราคาของหุ้นเนี่ยนะครับมันเท่ากับ มูลค่าหุ้น price ครับ price ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาตลาดเนี่ยนะครับ market price เนี่ยเท่ากับ value ก็คือมูลค่าของกิจการคูณกับนะเอาในวงเล็บ expectation ลบกับ interference นะครับ expectation คือความคาดหวังนะครับความคาดหวังลบกับ สิ่งที่มันมารบกวนสิ่งที่มาก่อกวนนะครับสิ่งที่มาก่อกวนอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย interference อาจจะเป็นเรื่องของภาวะ โควิด สิบเก้า นะครับทำให้ก่อกวนนักลงทุนเนี่ยนะครับทำให้ขาดความไว้ใจนะเกิดความกลัวในความไม่มั่นคงในชีวิตความไม่มั่นคงในสภาวะเศรษฐกิจความไม่มั่นคงในการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินอะไรต่างๆพวกนั้นนะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับเกิด สิ่งรบกวนจิตใจแล้วก็ดึงเงินกลับนะถ้ามีนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยครับก็ดึงเงินออกจากตลาดหุ้นแน่นอนเวลานักลงทุนต่างชาติซึ่งมีสัดส่วน สามสิบ สี่สิบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับถ้าเขาดึงเงินออกเนี่ยราคาของหลักทรัพย์ราคาหุ้นเนี่ยมันก็ร่วงลงอย่างมากนะครับราคาตลาดหุ้นก็ร่วงร่วงลงอย่างมาก อย่างเช่นเมื่อที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเร็วๆเนี้ยก็ล่นร่วงลงไปถึงจากเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ร่วงลงไปถึงต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดนะครับต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดเพราะฉะนั้นราคาของหุ้นเนี่ยนะครับคือ value คือมูลค่าของกิจการที่แท้จริงนะมูลค่าของกิจการที่แท้จริงซึ่งมันก็มีวิธีคำนวณนะวิธีคิดคำนวณอันนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆก็ค่อยว่ากันนะครับคูณกับ expectation นะครับ expectation ก็คือความคาดหวังของนักลงทุนเนี่ยนะครับเมื่อนักลงทุนเห็นว่ากิจการนี้นะครับมีความ น่าสนใจนะมีความแข็งแกร่งในเรื่องของโครงสร้างทุนนะมีความแข็งแกร่งในเรื่องของผู้บริหารมีความแข็งแกร่งในเรื่องของตัวธุรกิจอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเขาคาดหวังและเกิดความมั่นใจว่าธุรกิจนี้จะต้องเติบโตขึ้นไปในอนาคตแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นไปได้นะมีผู้นักลงทุนที่จะสนใจ แล้วก็เข้ามาซื้อเข้ามาลงทุนเพราะว่าเห็นว่าตัวเลขของกำไรสุทธิเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วกำไรสุทธิเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนั้นมันเป็นการมองเข้าไปในอนาคตนะครับเป็นการมองเข้าไปในอนาคตถ้ามีนักลงทุนมองไปในอนาคตมากๆแล้วเห็นว่าธุรกิจนี้จะมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ แล้วนักลงทุนก็เห็นคาดหวังตามนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีสิ่งรบกวนเพราะฉะนั้นราคาหุ้นตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่จริงๆแล้วมูลค่าของกิจการก็มีแต่ว่านักลงทุนมีสิ่งรบกวนนะมีสิ่งรบกวนมีความไม่มั่นใจต่างๆมีความกลัวต่างๆเนี่ยก็จะทำให้คูณออกมาแล้วเนี่ย นะครับราคาหุ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะร่วงลงมาได้นะครับฉะนั้นการเป็นนักลงทุนที่อย่างสไตล์ผมแล้วเนี่ยพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็เป็นนักลงทุนที่จะระยะยาวเนี่ยนะครับเพราะนั้นเราต้องมองนะมองจังหวะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องประเมิน มูลค่าตรงนี้ให้ได้นะครับเนี่ยนะครับในอนาคตที่จะตัดสินใจลงทุนเนี่ยเรียนรู้นะครับว่าความคาดหวังของตลาด นะครับแล้วก็สิ่งรบกวนต่างๆนะมีปัจจัยตรงไหนบ้างแล้วอะไรสะท้อนให้เราเห็นว่าตรงเนี้ย มีสิ่งรบกวนอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะใช้ประสบการณ์ไปขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเองก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ตรงนี้คือหัวใจสำคัญแล้วนะครับราคาตลาดนะครับเท่ากับ value ก็คือมูลค่ากิจการคูณกับในวงเล็บความคาดหวังของนักลงทุนแล้วก็ลบด้วยสิ่งที่มันรบกวนก่อกวนจิตใจทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่รู้สึกไม่มั่นคงนั่นเอง นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์กันนะฮะสำหรับในตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะก็ลองติดตามกันติดตามกันไว้นะตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกนะครับยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในการลงทุนในหุ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ในการใช้ชีวิตเลยนะครับถ้าเกิดชอบนะครับวิธีที่ผมมาเล่าเรื่องเนี่ยนะครับเล่าเรื่องแบ่งปันเนี่ยนะครับก็ช่วยกดติดตามเอาไว้นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจที่จะพูดคุยกันนะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าอยากจะให้ผมเนี่ย สรุปแล้วเรื่องอะไรแล้วก็มาพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็ส่งเมลเข้ามาก็ได้นะครับถ้าไม่อยากคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ